สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่นี่บ่าวพอเพียงสิมาพามาเบิงนะครับพามาเบิงสวนพอเพียงของคุณป้าของคุณยายนะครับคุณยายอยู่ไทยหินงมนะครับเพิ่นปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับเนะาะมีทุเรียนเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดสวนสวนตัเรียนครับเนี่ยเฮ็ดสวนทุเรียนเพิ่นปลูกทุเรียนผสมกับบักฟักบักแฝงครับสวนทุเรียนที่ใหญ่ เพื่อนก็ได้ปลอกแฟงกินนะครับเนี่ยถใหเบิ้ลครับเนาะทุเรียนเพื่อนปลูกหลายต้นนะครับนี่ครับรูปแบบการปลูกแบบง่ายๆครับแบบไทยบ้านเขาครับต้นทุเรียนนะครับพี่น้องเห็นเราก็ทายว้าหหเบิ้ลไหเบิ้ลนะครับเนาะเพื่อนปลูกต้นทุเรียนครับผสมกับข้าวโพดครับกว่าทุเรียนสีไงก็ได้กินข้าวโพดนะครับเนาะเนี่ยปพปลูก พื้นปูก,กอนนี่แหละครับมีหน้ามีสายหน้าสายยางพี่อีนะครับเนาะทุเรียนพื้นปูได้หลายต้นนะหลายต้นอยู่ครับปลูกไว้กับน,นี่ครับผสมปลูกผสมครับส่วนทุเรียนครับส่วนทุเรียนนะครับเนาะเนี่ยทุเรียนก็โพดผสม หน้าที่กับหลายรายครับกังามเติบ้วครับทุเรียนเพื่อนครับบรรยากาศดีดีครับเพื่นปลูกทุเรียนผสมกับข้าวโพดในสวนครับอันนี้ต้นดอกแป้งครับดอกแป้งเดี๋ยวสิพาไปหาเบิ้งเจ้าของเพื่อนครับเพื่อเจ้าของเพื่อนยิ่งผัวพาไาเบิ่งครับปลูกง่ายๆนะครับเพื่อนก็เอาต้นไม้ต้นยางไซส์นิดสิละครับ แยกง่ายๆครับทุกต้นครับเพิ่นปลูกกระโพดใส่กันทุเรียนเป็นโฮมบังครับเนี่ยปลูกเป็นโฮมใส่โฮมทุเรียนเนี่ยครับจะพามาเบิ่งคุณยายคุณยายเตี้ย คุณยายครับสวัสดีครับคุณยายโอ้หนี่หน,น,น้า,าเพิ่นมาเที่ยวนะครับมาเบิ่งอนี่บักยังก็อนี่เอื้นอนนะฟักทองฟักทองอยังเงาคุณป้าเนี่ยคุณหน้าฟักทองมาจาก,ชกเชียงรายฟักทองกะเหลี่ยงโอ้ฟักทองกะเหลี่ยงโอ้ยสวนพอเพียงคุณข้าพผู้บักทัวปอดสารพิษนะครับเนี่ยปอดสารพิษคุณยายเตี้ยเห็นอยังครับเนี่ยโอ้คุณยายปลูกปลูกหอมเอาไปใส่ครับ เอาไปสั่งเอาไปขายเนะาะาโออันคุณยายถามเนี่ยสวนสวนคุณยายปลูกจากให้เนี่ยปลูกปลูกเอาพอตรงเนี่ยพ่ปลูกทุเรียนเนี่ยอืมเพราะมาันจากจากให้ยังไงยืนมั้งเนาะครับเนาะให้กลักวมันมันมันทุเรียนมันเป็นเกี่ผาตน้น<อ>เ,เกี่ผาต้นหนี่มันแต่ถ่ายเองปลูกถ่ายเองปลูกคือคือ คืออันนั้นคือคือลำไยเองยีพา้าจนจอไร่อ๋อครับครับครับอีกประมาณนั้นครับประมาณสองสามไร่ประมาณสามไร่นะครับเนาะแล้วเราคือปลูกข้าวโพดใส่น้ำครับเน่ะปลูกข้าวโพดใส่น้ำเป็นโฮมกระอม,ออมอือเนาะพอด้กินไปน้ำอืมไหน,น,นกินได้ก็กินเมนเมนครับอันนี้กับพริกลุ่มเดียว์ได้ครับตัวเรียนแสงไทยแสงหมูแล้วก็ข้าวโพดนี่แล้วก็กุ้ง